อีกสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่ชาวพุทธของเราไม่ค่อยได้มา ที่นี่ก็คือบ้านนายจุนทะกาลมบุตร บุตรของนายช่างทอง พระพุทธเจ้าหลังจากทรงปลงอายุสังขารที่ปาวารเจดีย์ทรงย่างพระบาทเท้าเปล่า ทรงเสด็จมาที่เมืองปาวา ทรงเสด็จพักที่สวนมะม่วงของนายจุนทะกาลมบุตร การละครั้งนั้นนายจุนทะทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาที่สวนมะม่วงของตน ก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และก็ฟังธรรมในอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ว่าจุนทะกาลมบุตรนี้ได้ฟังธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบัน เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ก็กราบอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารที่บ้านของตน นั่นก็คือสถานที่แห่งนี้ นายจุนทะได้ปรุงสูกรมัทวะถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงให้ถวายแต่พระองค์เพียงองค์เดียว พระพุทธเจ้าทรงทราบอนาคตังสญาณด้วยพระญาณของพระองค์ ทรงหยั่งรู้อนาคตว่าไม่มีใครที่สามารถจะย่อยสูกรมัทวะนี้ได้ เว้นจากพระองค์ พระองค์ผู้มีพระวรกายอันบอบช้ำด้วยอาพาธ พระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทรงดำเนินไปที่สาวโนทยาน ในระหว่างทางนั้นเอง พระพุทธเจ้าทรงประทับที่แม่น้ำกกุธานที ทรงตรัสเรียกพระอานนท์มา แล้วตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ เรื่องร้อนใจจะเกิดขึ้นแก่นายจุนทะ เธอจงนำคำของเราว่าอานิสงส์แห่งทานที่มีผลมาก คือมีสองการคือ หนึ่ง ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ คือนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสพระพุทธเจ้า สอง สูกรมัทวะที่นายจุนทะถวายพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพาน ทรงปริวิตกกังวลว่านายจุนทะนี้จะเกิดความร้อนใจ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยสูกรมัทวะของตนแล้วเกิดความอาพาธหนัก จากนั้นพระองค์ทรงมุ่งตรงไปที่สาวโนทยาน เป็นจุดเป้าหมายของพระพุทธเจ้าที่ทรงจะปรินิพพาน จุดนี้มีความสำคัญคือเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยพระกยาหารเป็นมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้า ณ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าบ้านนายจุนทะ